เนี่ยไอวีดูดิ เอ้ยมีละหนึ่ง
มันไม่มีใคร ก็มึงทิ้งกูอ่ะก็มึงเล่นทิ้งกูอ่ะ
มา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 เล่นมาเล่นมาเล่นสองคนเนี่ยมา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 ไอ
มึงล้อเล่นทิ้งกูไหนไอ้เหี้ยมึงทิ้งกูอ่ะ
สามสองหนึ่งเร็วไม่ทิ้งแล้วรอบเนี่ย
ที่เขาบอกทุกครั้ง support ตีไม่แรงหรอก
มารอบนี้เอาจริงละ
มาเป็นมาเป็นแค่ support เนี่ยเขาใกล้ตายแล้วเนี่ย มันเขาก็ยังไม่ตายกว่าจะตาย เขาแค่เป็น support
แนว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  อุ้ย พนักงานเซเว่นเด้
อยู่
เอ้ยหาย ที่มันหายไปไหน เก็บกวาดร้านเร็ว เก็บกวาดร้านเก็บกวาดร้าน เฮ้ยอย่ามาแย่งกันดิไปทำที่อื่น อย่ามาแย่งกันกวาดไป เอ้ยจะมาแย่งทำไม ไปทำในนู้นไป อุ้ย เอ้ยสามสิบเก้า Robux เลยเหรอ
ว้า
<laughs> ไอจูนไอไอไอวีมันกลัวอะไรแบบนี้จริงเหรอ
อะไรอ่ะวี อะไรอ่ะวีมันน่ากลัวขนาดนั้นเลยเหรอวี
ไม่เว้ยกูไม่กลัวหรอกเว้ยถ้าเกิดว่าเป็นหัวจิ้งจกอันนั้นกูกลัวสุดขีดเลย กูจะออกจากเกมเลยแล้วกูจะ
<laughs>
reset ตัว ถ้าเกิดเป็นจิ้งจกนะให้ให้โชว์สติกับพอโชว์แต่ถ้าเป็นจิ้งจกก็พอเลย
ไอ้หมอดี
คุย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  ไม่ทราบว่าคุณต้องการอะไรครับเอาช้อปปิ้ง <laughs> ทำไมเราดูตอบกวนตีนวะ เฮ้ย อาบาบาชอบปาดเป็นอวอร์ด้วย six seven
จะจะพูด six seven กี่ครั้งเนี่ย
<laughs> จูนมันมีแบบ six seven horror ในนี้แล้วนะ
กูไม่เซอร์ไพรส์แล้ว
<laughs> ทำไมอะจูนเห็นแล้วเหรอ อาบาบาชอบปาดเป็ดแต่ปอแป๊บปั๊บป๊บตุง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 สหัวรา ทุงทุงทุง have six seven
อืม
ช่วยกันทำงานหน่อยดีไอวี
จะช่วยยอ
โอ้เขาตีแรง
เอ้ยเสียงอะไร
ลูกกูตีแรงเกิน
<laughs> เอ้ยไอ้กูออกไม่ได้ <laughs> เข้าไปทำอะไรตรงนั้น
Cristiano Ronaldo. เฮ้ย
เขาได้ยินเฮียอะไรวะคริสโตโรนัลโด
<laughs> IShowSpeed พูดเนี่ย อุ้ย ตัวเหี้ยอะไรเนี่ย
เจอสปีดแน่ไอ้เหี้ย
IShowSpeed
ผี
IShowSpeed Are you alone here?
อ่า
Nah, I'm not. I don't like เอ่อ liars อะไรมึง <laughs> What a value do ไง
เขาพูดบลาบลาบลาเลย
IShowSpeed เออตูดสวยเนี่ย <laughs> ไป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 เก็บของเก็บของเอาขยะไปทิ้ง ช่วยกันทำงาน ช่วยกันทำงานเร็วๆ ช่วยกันทำงาน อย่าอู้งาน ช่วยกันทำงานในวีบาบาชอบปาเฟตปอดแป๊บปั๊บปุ๊บไปปุ๊บแป๊บปิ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 ๊บปั๊บ
เล่
อะไรอะเพนี่เดอะไดอะไรอะ ใครไปเปิดอะไรเนี่ยไอวีมึงจะเข้าไปหลบในนั้นไม่ได้
ใครเนี่ย support วะเนี่ย
หยุดเข้าไปหลบในนั้นดิคริสเตียโนโรนัลโด เออไงครับคุณพี่ชายต้องการอะไรครับพี่ชาย Bruh you stink อ้าว
<laughs>
<laughs>
อืมไอ้อาบน้ำยังอ่ะ
Why why are all the customer so เอ้ยอ่านไม่ทัน My because you stink <laughs> อะไรเนี่ย
เองกากในอังกฤษเนี่ย
Alright just leave ฮะ
บลาบลาบลา
กูผิดอะไรเนี่ย เอ้ยแล้วทำไมมีส้วมด้านในเนี่ย กูต้องเป็นคนส้วมมาให้มันแดกใช่ไหม <laughs>
ไม่กะ
อะไรน่ะ อ๋อใครอ่ะแล้วกดกดที่ส้วมไอ้นี่มาเลย
อะไรอ่ะซิกมาวีซิกมาวีตลกอะไรอ่ะ
ต้องการอะไร Hello sure that เอ้ย what โอ้ยขี้เกียจอ่าน ไม่รู้ I agree very lovely Alright we will will
Coming back.
will or we โอ้ย อ่านไม่ทัน อ๋อ is that a treat อะไร
ตีปีตอปี
อืม
อะปิงปิงปิง skibidi dop yes
ทริปปี้ทรอปีทริปปี้ทรอ
เอ้ย IShowSpeed รีบมาดิ
ทรอปีทรี
IShowSpeed
โอเคบอกให้สปิดรีบมาใช่ไหม
ไม่ใช่มึง ไม่ใช่มึงหมายถึง IShowSpeed horror
วันนี้โอเค
I'm coming for you
One way.
Jump scare or หกสิบกว่า Robux เนี่ยจำได้แปดสิบดิ
โอ้โห
เอ้ยสามสิบ เฮ้ยมึงกลัวอะไรอีกมึงเจอจิ้งจกในนั้นเหรอ เออ กูต้องทำอะไรเนี่ย อ๋อ ไปกดอันนั้นอีกรอบ คริสเตียโนโรนัลโด เอ้ย อย่าบัง
นะ
กดแล้วไม่มีเห็นมีอะไรเลย Police เอ่อ
อืม
hello what is your M ไอ้อ่านไม่ทันเนี่ย I just speed is a stick stalking me <laughs> เอ่อ yeah right that's cap but we will come อะไรอีกเนี่ย
แอบ
อ่านไม่ทันนี่แก อ่านช้าเกิน อะไรมึง แล้วใครมาอีกแล้วเนี่ย คุณผู้หญิงไม่ทราบว่าจะเอาอะไรครับ Why did it take so long to come here อ้าว อะไรล่ะ ต่อยไหม I came here as soon as I could.
เนี่ย ทำเนี่ย
<laughs> Alright Mister Liar.
ไอ้เยอะ ส่วนใหญ่ไปดีอะเฮียไป
Alright <laughs> will goodbye. Cristiano Ronaldo สุเกิดอะไรขึ้น
อีทอะไรอ่ะ
เกิดอะไรขึ้น ต้องแมวไขควง ต้องแมวไขควง ไฟดับแล้วมึงก็กลัวคืออะไรนะ
อยู่ด้านในมันไม่อยู่ด้านนอกเย็น
มันก็ มันก็มองไม่เห็นนะให้ไฟฉายมา
เนี่ยกูมีอยู่
something this fake เอ่อ ต้องไปเอา เพราะมึงกลัวเจอผี IShowSpeed <laughs> แล้วไขควงอะไรมันมาวางอยู่ตรงนี้วะ อะไรอ่ะ
อืมไม่ต้องอ่าน
เอ้ย คุณ คุณเป็นไรอ่ะ คุณ He is coming เขามาแล้ว
เนี่ยเอา
เขากำลังมา
เอาไม้กวาดเอาไม้กวาดไล่นะเว้ยไอ้คนอย่างนั้นอ่ะไอ้เหี้ย
มันก็ หลบก่อน เอ้ย กูหลบแล้วมีให้หลบเว้ย
เอาไปด้วยกันไอ้เหี้ยอยู่ด้วยกันเบียดด้วยกัน
อาบาปะจอบปับปิบไปรอหรือเป๊ป
No.
No
No.
พ่อมึงเนี่ย
อะไร อะไร ไอวี อ่ะเอ้า กูไม่ได้เติมจริงๆ เอ้ย ไอไอวีมึงคอยดูตรงนี้นะ มึงคอยดูตรงนี้นะ มึงจะได้รู้เลยว่าทำไมกูถึงตลกฉากนี้ แล้วมึงหันไปดูมันวิ่ง
ไอ้นี่กูตีวิ่งกูตีไอ้เต่ากูตีอยู่แต่ย่างนะไอ้เหี้ย
คริสเตียโนโรนัลโด ใครก็ได้ช่วยกูด้วย กูโดนคริสเตียโนโรนัลโดไล่ค่ะ ช่วยหน่อย คุณช่วยผมด้วย แคสโอโอ อะไรเนี่ย แล้วกูก็ชนะสองรอบ กูทำไปเพื่ออะไรทุกคน
เราไม่ใช่ไปที่
see you again next time นะ
ว่า
เจอกันใหม่คลิปหน้า